เอาเลยครับ สวัสดีครับผมวันนี้นะครับยูกิตแบดบัตนะครับผมวันนี้เราก็จะมา solo rank นะครับกับการเล่น carry Tel'Annas นี่นะครับผมก็ ผมเนี่ยบังเอิญว่าไปเล่น Tel'Annas มาประมาณแบบ 2-3 เกมนะครับ
Welcome to Arena of Valor.
รู้สึกว่า ยิงโคตรแรงเลยครับผม คือตอนนี้ในเม็ดส้มของ Tel'Annas เนี่ย win rate ก็เวอร์นะประมาณแบบ 70% นี่แทบทุกตัวนะครับผมก็เล่นเซตประมาณนี้นะ
Prepare to engage.
ดาบคีสลิงสติงแล้วก็เป็น Broken นะครับแล้วก็ ดาบแดงหรือว่าดาบดูดเลือดแล้วแต่นะครับผม ซึ่ง ผมรู้สึกว่ามันยิงแรงมากมันยิงแรงเกินกว่า patch ก่อนๆนะครับผม ไม่รู้ดิแต่คือพอแบบได้ของ Broken เนี่ย3ชิ้นเนี่ย ผมบอกเลยว่ายิงแม่งโคตรแรงเลยครับ <laughs> ก็ มา ลองเล่นดูแล้วกันใครที่แบบว่าช่วงนี้ไม่ได้เล่น Tel'Annas ก็ ไปลองเล่นได้นะ late game นี่คือแบกได้แน่นอน ผมพูดแค่นี้ แต่ต้นเกมก็อาจจะแบบว่าธรรมดาหน่อยนะ Tel'Annas เนี่ยครับไม่ได้เวอร์มาก แต่พอมีของแบบดาบคีสลิงสติงเนี่ยเวอร์และ เกมนี้นี่ มีสลิมมีวีล่านะครับ มีเอเลนดอร์ ผมโดนล้วงยากแน่นอน ถ้าแบบว่าผมไม่เดินมึนๆนะ เรากดดันสลิม
Our Slayer Lane tower is under attack.
ครับ เอาเด ไม่ให้ตีครับผมโอ้โหตีคลิไปดึง <laughs> ต่อไปเรื่อยๆนั่นแหละต่อไปเรื่อยๆตบมันลูก โอ้โหมันฟิกโยกว่ะ มอทอส ยังทำอะไรไม่ได้ครับช่วงต้นเกม โอ้โหโดนหอก ต้นไม้มาแอบเนียนอยู่ ต้นไม้ยังไง สวยครับผมซอย ซอย ซอย เรียบร้อย มาเดี๋ยวพอได้ดาบคีนี่ ผมบอกเลยว่าซอยสลิมนี่แป๊บเดียวแตกนะครับ นี่คือตอนนี้เนี่ยมันยังดูยิงไม่แรงนะเพราะว่า อัตราคีอะไรมันยังไม่มานะครับ ถ้าสมมุติว่าเรากดท่าหนึ่งแล้วมันติดคีเนี่ยแรงโคตร แรงอย่างงง <laughs> ผมก็เพิ่งมาเล่นนะ Tel'Annas patch นี้นะครับ ไม่ได้เล่นเลย ช่วงนี้ก็ฟาร์มไปก่อน ฟาร์มยาวๆ สลิมมาตรงนี้ ป้าบป้าบ <laughs> ยิง2
The Iron
นัดเกือบครึ่งหลอดแล้ว ชิปเป่งแล้วฮะโดนเวล่าจุ๊บมันมาทางไหนวะเนี่ยเฮ้ยเพื่อน โอ้โห เฮ้ยแล้วฟลอเรนติโน่เรามาได้ยังไงวะนั่นน่ะ <laughs> ลำเขาอยู่ได้อยู่
Ultimate is not ready.
อีกนิดนึงผมจะมีดาบคีแล้วฮะอีกประมาณ20โก
An ally has been defeated.
โดนจุ๊บ โอ้โหถ้าอันติมันกันซีซีเหมือนสมัยก่อนนะ ผมบอกเลยผมยิงวีล่าสวนตายไอตัวนี้อยากยิงวีล่าแบบเพื่อนดาบคีมาพอดี ปิกโยก มาจุ๊บเราเมื่อกี้ เราต้องเอาคืนครับผม
Our Slayer Lane Tower is under attack.
มา คีฟนี่1,200นะมีแค่ไอเทมชิ้นเดียวนะครับ เดี๋ยวต่อมาจะขึ้นเป็นสลิงสติง แรงมาก คือระหว่างคีกับไม่คีเนี่ย damage ห่างกันครึ่งหนึ่งเลยนะครับผม
In the world.
เพราะฉะนั้นนี่เล่นสายคีนี่บอกเลยว่ายิงไส้แตก ยิงโอ้โหไม่คีพ่อเลยลูก ตบสวยจัดสวยครับผม
Has been defeated.
คือ Tel'Annas นี่ถ้าสมมติยิง ulti ดีๆเนี่ย มันยิงตอนที่แบบว่ามูลาดกับล่างก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมต้องไปกัน เฮ้ย มันจะเอาแดงว่ะตัวนี้ วัดกันไปเลยเพื่อน คีให้ก็ลัดได้ครับผม <laughs> ไอ เอเลนดอร์นี่ ต้องโดนผมนะ ผมบอกเลย ถ้ายิงติดคีเมื่อไหร่เป็นร้องครับผม โดนแล้วฮะ ยิงอติ มาบโดนวีล่าครับผมเอาดิ ซอย ครับผมซอยยิงโอ้โหยิงสลิม2นัดติดขี้ครึ่งหลอดครับผม โอ้โหไม่ตาย ผมไม่มีฟิก ซอยป้อมเลยฮะ โอ้ คือมันผมรู้สึกว่ามันแรงกว่า เมื่อก่อนมากๆนะครับผม คือเมื่อก่อนมันแบบไม่ได้ ท่าหนึ่งมันไม่ได้แรงขนาดนี้นะ อีกนิดนึงผมจะมีสลิงสติงแล้ว
Might is
ถ้าได้สลิงสติงเมื่อไหร่ก็ ซอยรัวๆซอยแรงครับผม เนี่ยถ้าสมมติว่ายิงติดคีนี่ damage ครึ่งหนึ่งเพิ่มขึ้นมาเลยนะครับ สลิงสติงมาแล้ว เท่านี้แหละที่ผมต้องการครับผม ชิ้นต่อมาจะขึ้นเป็น Broken Spear นะครับ เฮ้ยล็อกไม่โดนว่ะดาซี่ เอเลนดอร์ด้านบน เอเลนดอร์ด้านบนผมเป็น 1-1 ดอเพื่อนมา
Don't be afraid of the dark.
ดิ เปิดท่าหนึ่งก็ยิงป้าบป้าบ มีแข็ง
An ally has been defeated.
เอาดิ
You have
คือถ้ามันยิงติดขี้นี่โคตรแรงเลยครับ โอ้โหดู รู้สึกว่าเกมนี้นี่คีดีเหลือเกิน เหมือนดวงจะมาครับผม เดี๋ยวถ้าได้ Broken Spear นี่วีล่าโดนล็อก เอาไอ้ตัวนี้ก็ได้เอายิงคี1,100 <laughs> ยิงมอตอตัวหนาๆยิงติดที่1,100ครับเพื่อนๆถ้าหนึ่งนี่ยิงยังไงก็ได้ให้คี เอา ไอตัวนี้มันมั่วนะ ยิง ulti ใส่สลิมโดนไปหนึ่งทีเอาไอตัวนี้มันมั่วครับผมกับร่างเงาแบบเลือดน้อย 1,600ใช่ไหมเมื่อกี้ เดี๋ยวได้ Broken แล้วก็ ซอยมันแน่นอน โอเค เรา solo Abyssal Dragon ไปเลยฮะ โคตรแรงครับผม
Holy Dragon has been defeated.
อยากได้ Broken Spear นะ ถ้าได้ Broken Spear เนี่ยยิงเอเลนดอร์ยิงวีล่าหรือว่ายิงสลิมนี่ ผมให้ประมาณ 3-4 นัดนะ เฮ้ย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  โอ้โหมันยิงไม่ถึง ป้าบ 2,100 โอ้โห โอ้แต่ฟลอเรนติโน่ยังตายว่ะเพื่อน
An ally has been defeated.
ขอโทษเลย
An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
ยิง ulti ไปตอนนี้เพื่อนเรามันไม่น่าไหวว่ะเพื่อน เดี๋ยวชิ้นต่อมาผมจะขึ้นเป็นดาบดูดเลือดนะครับผม เพราะว่าในเซตเม็ดส้มเนี่ยมันจะมี2แบบนะก็คือ ไม่ออกดาบแดงไปเลยก็ดาบดูดเลือดนะครับผม ไม่ขี้ครับ เมื่อกี้ท่าหนึ่งยังไม่มี ถ้ามีนี่เมื่อกี้ผมซอยสุดไปแล้ว มีดูดเลือดแล้ว เดี๋ยวต้องเล่น รอนะรอจังหวะดีๆให้ผมซอยครับผมแล้วก็ซอยโอ้โดนหอก โอ้โห
An enemy has been defeated.
ถ้าเมื่อกี้ไม่โดนหอกยิงมอตอสตายแน่นอน ไม่ได้แล้วเลือดน้อยครับ ข้อดีของการออกดาบดูดเลือดมาก็คือ ยิงไปเดียวเลือดเต็มครับผม
I've got all the time in the world.
ดูการ ซอยครับ โคตรเร็วโคตรแรง ดูดิคือผมรู้สึกว่าของแค่นี้เมื่อก่อน Tel'Annas มันไม่ได้ขนาดนี้เนี่ย ไอ้นี่คือยิงเร็วแล้วก็ยิงโคตรแรงเลยครับ เพื่อนเราปล่อย dark ล่าง มาเพื่อน โอ้โห ulti สวยจัดเรียบร้อยยังไงก็ตายครับผม
An enemy has been defeated.
โอเค เอเลนดอร์อยู่ด้านล่างนะบน map เมื่อกี้นี่ครับผมเห็นอยู่
Destroyed a tower.
เอเลนดอร์
Dominating.
ยิงเอเลนดอร์ขี้ที 2,000 เกือบ 3,000 นะเพื่อนๆนัดเดียวอ่ะ มันสไลด์หนีพอดี
An ally has been defeated.
เอาเด
Your team has destroyed a tower.
ผมบอก เลยมาปาด เราแล้วเราตีดูดเลือดเอาตายเฉย ตีดูดเลือดครับผม
Your team has destroyed a tower.
ชิ้นสุดท้ายก็น่าจะขึ้นเป็นดาบแดงหรือไม่ก็
Has been defeated.
ก่อเกิดนะแล้วแต่นะครับ ซอย เริ่มซอยมอทอสไม่เข้ามันเริ่มหนาครับผม
Your team has destroyed a tower.
นึกว่ามันจะเดินมายังไง จังหวะนี้ ยิงมอทอส ขี้พันกว่าตายครับผม
Legendary.
ไอวิล่ามาจุ๊บเรา
Double kill.
3 นัดหายไปกับตาครับผม
An ally has been defeated.
เรียบร้อย คือตัวละครผมรู้สึกว่า ไม่รู้ดิ คือมันยิงแรง กว่าแพทก่อนๆค่อนข้างเยอะมากนะครับ ก็ไปลองดูก็ได้นะสำหรับTel'Annasนะครับผม เป็นตัวละครที่ ผมรู้สึกว่าถ้ากลางเกมเนี่ยไปกลางเกมไปถึง late game เนี่ย
I will see my destiny.
ถ้าแบบว่ามันมีจังหวะให้ได้ยิงฟรีสักจังหวะเดียวเนี่ยมันแป๊บเดียวมันก็ยิงตายเลยนะครับ ก็ถือว่าเป็นเซตหนึ่งที่แบบว่าแรงมากนะครับผม damage 32ถือว่ายิงไม่เดียวตายเลยล่ะนะครับเซตนี้ยังไงก็ เจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะฮะบ๊ายบายครับสวัสดีครับ